7สัญญาณเตือนสุขภาพแก่เร็วเพราะติดหวาน เพื่อนๆทราบกันดีอยู่แล้วว่า น้ำตาลเป็นศัตรูของความอ่อนเยาว์ปกติร่างกายคนเราควรจะได้รับน้ำตาลไม่เกินวันละจำนวน 4-8 ช้อนชาแค่นั้นเอง ยิ่งถ้าเป็นวัยผู้สูงอายุ แนะไม่ควรเกินวันละ 3 ช้อนชา แต่จะให้งดคงยากแนะได้เพียงให้ลดแล้วกัน วันนี้ลีจะพามาดู 7 สัญญาณเตือนสุขภาพ แก่เร็วเพราะติดกินหวาน 1. ระบบร่างกายไม่สมดุล เพราะเมื่อเรากินหวานมากเกินไป โดยเฉพาะน้ำตาลเชิงเดี่ยว เช่นน้ำผึ้งน้ำตาลทรายจะเข้าสู่กระแสเลือดอย่างรวดเร็วทำให้เลือดมีสภาวะเป็นกรดมากเกินไป ร่างกายจึงเกิดภาวะไม่สมดุลนะคะ 2. ไขมันสะสม น้ำตาลจะถูกเก็บไปไว้ที่ตับในรูปแบบไกลโคเจน ตับก็จะส่งไปยังกระแสเลือด และเปลี่ยนเป็นกรดไขมัน และจะส่งไปส่วนต่างๆ ของร่างกายที่มีการเคลื่อนไหวน้อยที่สุด เช่น หน้าท้อง สะโพก 3. ความดันเลือดสูง กรดไขมันจะไปสะสมที่อวัยวะภายในอื่นๆ เช่น หัวใจ ตับ ไต ร่างกายจะเริ่มผิดปกติ ความดันเลือดก็สูงขึ้น 4. อ่อนล้าง่วงนอน จะสังเกตได้จากเวลาเรากินอาหารจำพวก แป้งหรือน้ำตาล เช่นข้าวเหนียว ที่มีส่วนประกอบของแป้งและน้ำตาลมาก จะทำให้เราเกิดสภาวะง่วงนอนกว่าปกติ 5. เสี่ยงเบาหวาน เพราะค่าน้ำตาลในเลือดมากขึ้นเนี่ยสัมพันธ์กับอาหารที่เรากินมีค่าน้ำตาลมากขึ้นทั้งสิ้น 6. สิวขึ้นเยอะ กระก็เพียบ เพราะเมื่อเรากินหวานมากเกินไป อาจจะทำให้เป็นสิวผื่นตกกระไมเกรน เหล่านี้ล้วนสัมพันธ์กับการกินหวานมากเกินไป 7. ตับแย่ลง เพราะเมื่อเราดื่มกลุ่มเครื่องดื่มเหล้าแอลกอฮอล์เบียร์และไวน์ปริมาณฟรุกโตสและกลูโคสในเครื่องดื่มจะทำให้ตับทำงานหนักขึ้น และมีสารพิษเกิดขึ้นในตับ อาจทำให้เกิดการอักเสบได้ ความรู้สุขภาพดีๆ มีแยะชอบไหมคะ ฝากกดหัวใจ กดติดตาม บาย